ในเวลากลางวันเมื่อฮิปโปขึ้นมาบนบก พวกมันจะอยู่ใกล้ริมน้ำและกินอาหาร พวกมันดำรงชีวิตด้วยการกินหญ้า เมื่อมองใกล้ๆเข้าไปในปากของมัน จะเห็นได้ว่ามีฟันน้อยกว่าสัตว์กินหญ้าชนิดอื่นมากนัก
หวานมาก โอเคค่ะ
มันใช้วิธีการดึงหญ้าออกมาจากพื้นดินแทน ปากที่แบนและกว้างของมันถูกออกแบบมาให้สามารถกระชากหญ้าปริมาณมากในแต่ละครั้ง
ไม่ไหวแล้วค่ะ
พวกมันตระเวนไปตามฝั่งคลอง เหมือนกับเครื่องตัดหญ้าขนาดยักษ์ที่กินทุกอย่างที่ขวางหน้า